8โมงเช้า18 นาทีครับ กลับมาพบกับนี่ดีกว่า 2 หนุ่ม ซึ่งมีคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามา request เยอะมาก เรียกร้องครับ Woody ช่วยจัดมาให้ป้าหน่อย <laughs> เยอะจริงๆ ไม่ใช่คุณป้าหรอกครับ แต่ว่าน้องๆ หลายคนชื่นชอบเขานะฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะชนะนะฮะจากเวที AF มาหลายปีแล้ว แต่ชื่อเสียงเขายังดังเหมือนเดิมและดังยิ่งกว่าเดิมอีกต่างคนต่างดังขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันเช้านี้เราจะได้ต้อนรับ 2 แชมป์ AF ด้วยกัน 2 แบบ 2 สไตล์ครับ ขอต้อนรับคุณนัทและคุณตุ้ย AF
สวัสดีครับ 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 โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนัทครับเชิญครับสวัสดีครับตุ้ยครับเชิญครับ
โอ้โห
เราไม่เจอกันตั้งนานคุณท่าน สบายดีนะสบายดีนะอ่ะสองหนุ่มนี่เรียกได้ว่าหลังจากที่ออกจากเวทีออกจากโครงการไม่ใช่ออกยังอยู่นะ
ครับผมสวัสดีครับ
อยู่กับ
อยู่
ยังอยู่
AF
ครับผมยังอยู่ครับผม
ไม่ได้ลาออกจาก AF นะไปอยู่ที่อื่นนะ
อยู่เถอะครับ
หลังจากที่ชนะปุ๊บเนี่ยก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงแล้วก็ดังมากนะทั้งคู่เลยอ่ะตุ้ยก่อนดีกว่านะ ละครก็เยอะมากล่าสุดละครเล่นเป็นทหารเรือ
ครับผมชื่อชีวานาวีครับ
ใช่ เป็นยังไงบ้างชีวิตบนเรือ
เป็นประสบการณ์ใหม่ครับจริงๆธรรมดา <coughs> การที่จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆก็ส่วนใหญ่ก็จะได้จากละครเนี่ยฮะ
ไม่เคยออกรายการช้าสีแหบเชื่อเสียง
ครับผม รู้สึกตื่นเช้าฮะตื่นเต้นด้วยฮะเป็นรายการสด ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะขาดก่อนไหมครับ หรือว่าจะคุยต่อฮะ
เก็บไว้ดีกว่าครับ
โอเค คือตุ้ยจะบอกว่าตอนที่เขาไปซ้อมไม่ใช่ซ้อมถ่ายละครเนี่ย ปรากฏว่าทหารเรือเนี่ยเขาจะมีการละเล่นอะไรแบบหนึ่งใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกเป็นประเพณีแตะน้ำแตะฟ้า
คืออะไร คืออะไร
ฮะ
ไม่รู้
แต่น้ำแต่ฟ้าคืออะไร
ก็เหมือนกับ
สำนวนไทยอย่าถามหนัก
เป็นประเพณี AF ก็จะต้องมีการโหวตอะไรอย่างนี้ฮะแต่
อืม
ทหารเรือเขาจะมีประเพณีที่เป็นการฝึกความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแล้วดันมี
ครับ
เขาเรียกอะไรวัฒนธรรมประเพณีนี้ในฉาก หนึ่งในละครเรื่องนี้ครับ
อืม
ซึ่งผมก็ได้เล่นเองด้วย
แต่เดี๋ยวก่อนคนดูอยากรู้แต่น้ำแต่ฟ้าตกลงมันคืออะไร
ฮะ แต่น้ำแต่ฟ้าก็คือแตะฟ้าคือจะถ้าเกิดเป็นในยุคสมัยก่อนก็คือว่า ทหารเรือจะต้องหาจุดที่สูงที่สุดของเรือ
อืม
ก็คือเสากระโดงเรือหรือว่ายอด
อืม
บนยอดเรืออะไรเงี้ย
อืม
ขึ้นไปได้เร็วที่สุดขึ้นไปแตะให้เร็วที่สุด
อ่ะขึ้นไปแตะปุ๊บแล้วไงต่อ
แล้วลงไปแตะน้ำก็คือลงไปที่ต่ำที่สุดก็คือก็ต้องลงไปข้างเรือปีนบันไดลิงลงไปอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า โอ้ยเท่มากเลยเนาะถ้า
ฮะซึ่งผมได้เล่นเองด้วยนะพี่
อ๋อ แล้วคุณแบบว่ามีสถิติที่ดีที่สุดบนเรือ
โอ้ยขาเขียวหมดเลย ตีบันไดลิงฮะ
<laughs> ไม่ได้ถ่าย
ฮะ
real time ไม่ถ่ายจริงไหมหรือว่าตัดต่อเอา
คือถ่ายจริงครับแต่เขาก็มี stand-in ให้แต่จริงๆแล้วก็ต้องเล่นเองด้วยครับผม
นะครับอ่ะก่อนที่จะมาคุยกับตุ้ยกันต่อมาคุยกับนัทบ้างดีกว่านัทนี่แน่นอนเรารู้ว่าจบฮาร์วาร์ดมาหลายๆคน
ครับ
ก็รู้แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบ ปรากฏว่าคุณก็รู้จักกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือพี่ของมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะ
พี่ครับเป็นพี่สาวเขาครับ
คุณเป็นรุ่นพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
เป็นใช่ครับเป็นรุ่นพี่อยู่สักปี2ปีนั่นๆถ้าในรูปพี่สาวเขาคือคนผมแดงครับ
ที่ฮาร์วาร์ด คนกลางใช่ไหม
อันนี้เป็นรูปวง a cappella ที่นัดร้องด้วยกันกับพี่สาวเขาชื่อวง Harvard Opportunes ครับผม
คือตอนแรกที่รู้จักกับพี่สาวเขาเนี่ย คุณก็รู้จักกับมาร์คด้วยตามหลังจากนั้นใช่ไหม
แต่จากมาร์คนี่คือไม่ได้สนิทเป็นงานส่วนตัวครับคือเคยเห็นเขาผ่านๆ <laughs> อะไรอย่างนี้มากกว่า
เขาก็เป็นเด็กเรียนไหมหรือว่าเป็นนิสัยเหมือนในหนังไหม
ก็ดูเป็นคนธรรมดาครับคือตอนที่นัดดูหนัง
ครับ
Social Network นะยังคิดว่าเฮ้ย จริงเหรอเป็นคนขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยครับคือแต่เราก็ไม่รู้ว่าความจริงมันเหมือนในหนังหรือเปล่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
แต่ที่ผมเกริ่นไว้นี่แหละฮะคือคนไทย
ครับ
คนแรกๆเลยที่ได้มีโอกาสใช้ Facebook
Facebook
เพราะว่า Facebook เนี่ยสร้างขึ้นมาโดยมาร์คซักเกอร์เบิร์กและมีแค่เด็กฮาร์วาร์ดเท่านั้นที่ได้ใช้เป็นยังไงบ้าง
คือตอนนั้นที่ได้ใช้เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะว่าแรกสุดมันจำกัดเฉพาะใน
ครับ
Harvard เท่านั้นเลยแล้วมันก็ค่อยขยายไป
ครับ
มหาลัยอื่นๆตอนแรกเป็น Ivy League ก่อนแล้วก็ไปมหาลัยทั่วโลกแล้วก็ไปแบบว่าโรงเรียนด้วย
ครับ
high school จนตอนนี้ใครมีอีเมลก็สมัครได้อะไรเงี้ย
ครับ นะครับ
คือมันเป็นอะไรที่เฮ้ยเกินคาดเกินคาด
ครับ ถ้าถามว่าคนไทยคนแรกคนไหนที่ใช้ Facebook ทุกท่านตอบได้แล้วนัท AF จริงๆเราพูดได้เลยตุ้ยนะฮะได้ข่าวว่าเป็นแฟนคลับของติ๊กเจษฎาพรตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ฮะ ใช่ฮะ
แบบทำไมถึงบ้าคลั่งพี่ติ๊กขนาดนั้น
คือติ๊ก
อยากเป็นแฟนเขาหรือว่ายังไงเอ่ย
ครับผมจริงๆก็อยากได้เขาเป็นสามีพี่จะบ้ากันไงล่ะครับ
<laughs> ทำไม
นะฮะ
ต้องเป็นติ๊กเพราะอะไร
ชอบ
แดงใบเล่
ผลงานเข้ามาตั้งแต่สมัยผมอยู่มัธยมฮะพี่แล้วพอวันหนึ่งได้มาอยู่ในวงการบันเทิงก็ทำให้ มีโอกาสได้เจอเขาง่ายขึ้น
ครับ
ฮะอย่าว่ากันนั้นเลยผม
จริงป่ะอะไร
นี่มันเป็นรูปแรกที่ผม ได้มีอะไรกับเขา
โอ้
คุณ save ไว้ด้วย
ครับผมมีอะไรกับเขาหมายถึง
คุณมีอะไรกับติ๊กเจษฎาพรมันเป็นยังไงครับ
ถ่ายรูปกันไว้ถ่ายรูปกันไว้
ไหนดูสิ
นะฮะ
โอ้โห save ไว้ด้วย
ฮะผม save ไปด้วยนะฮะ
ไม่น่าเชื่อ
โฟลเดอร์ลับ
แสดงว่าเป็นอดีตที่จะต้องเมมไว้เลยนะฮะ
ครับผม
แฟนคลับของเขาเนี่ยมีการเอาของไปให้กับแฟนคลับของติ๊กด้วย
ใช่สลับกันก็คือวันเกิดผมแฟนคลับจะเอาซีดีเพลงผมให้เขา
อ่ะ
ส่วน วันเกิดพี่ติ๊กก็คือสลับกันนะฮะเป็นของซึ่งกันและกันจะเซ็นหากัน
ครับ นี่คือภาพแรกที่คุณถ่ายไว้หรือเปล่าเอ่ย
ครับวันนั้นก็คือเป็นวันที่เราได้กันครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนี่
<laughs> ได้ถ่ายรูปกันครั้งแรก ฮะครับผม
อ๋อนะครับขอบคุณมากที่ให้มือถือนะครับ
ครับผม ของผมฮะ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังรักกันอยู่คุยกันอยู่
ก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่เรื่อยๆครับก็เป็นอะไรที่ดีใจฮะเพราะว่าได้จับต้องง่ายรู้สึกว่าพี่ติ๊กมีความเป็นมนุษย์ไม่ได้ว่ามีความเป็นดาราอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็น
ครับ ก็แกชอบลุยป่าขนาดนั้นก็ต้องติดดินแหละ
ใช่แล้วผมก็เลยได้แนวทางในการดำเนินชีวิตในวงการบันเทิงนะ
ดีมากนะครับอ่ะคุณนัทฮะโทษนะครับผมขอนิดนึงฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ผมเพิ่งรู้จริงๆไม่ค่อยรู้เลยว่าคุณนัทเนี่ยชอบเขียนหนังสือถึงขั้นที่ว่าหนังสือเขาดังมากตอนนี้จะบอกว่ามองทุกอย่างจากทุกมุม พูดถึงหนังสือเล่มนี้หน่อยนะ
เป็นหนังสือ Pocket Book เล่มแรกเลยครับที่ได้เขียนคือทางอมรินทร์ชวนไปเขียนนะครับแล้วก็เขียนเกี่ยวกับชีวิตสมัยที่เรียนที่ฮาร์วาร์ดนี่แหละแล้วก็โยงเข้ามากับชีวิตวงการบันเทิงเพราะว่าหลายๆคนเขาชอบถามนะว่าเฮ้ยนัทจบเศรษฐศาสตร์มาแล้วนะมาทำอะไรตรงนี้ไม่เสียดายเหรออะไรเงี้ยครับคือหนังสือเล่มนี้คือตอบโจทย์เลยว่าไม่เสียดายเพราะว่าทุกอย่างที่เราเรียนมาเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้มันยังไม่ได้หายไปไหนคือเรื่องมันเรื่องค่อนข้างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Facebook เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ จบเศรษฐศาสตร์แล้วก็พูดเกี่ยวกับวงการบันเทิง
ครับ นั่นแหละมันเกี่ยวกันมันเกี่ยวกัน
คือคนกำลังท้าทายให้ผมเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไงคุณเขียนไปแล้วใช่ไหม
<laughs> เอาเหรอ
ไม่ต้องพูดถึงหนังสือเล่มนี้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องซื้อด้วยครับคุณผู้ชมครับมาอ่านของผมนะครับจะวางสิ้นปีนี้นะเราจบเศรษฐศาสตร์มาเหมือนกันอะไรเนี่ยขโมยไอเดียเราไปอ่ะพูดเล่นพูดเล่นหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะบอกว่าได้รับรางวัลกำลังจะได้รับรางวัลใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นรางวัลชมเชยจากสพฐนะครับเป็นสำนักงานในกระทรวงศึกษาธิการครับผม
ครับ
ในสาขาบันเทิงคดีสำหรับวัยรุ่นอายุ 12-18 แต่จริงๆแล้วใครก็อ่านได้นะครับเป็นอายุมากกว่านั้นก็อ่านได้นะครับ
ครับ ทุกคนอ่านได้หมดพักกันแป๊บหนึ่งจะบอกว่าทั้งสองหนุ่มยังอยู่กับเราเพราะจะมีโชว์สุดพิเศษนะครับและแน่นอนช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับร้านขนมที่เรียกได้ว่าดังที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมานะครับพร้อมกับการเปิดเผยเมนูใหม่ล่าสุดที่ยังไม่มีขายและเราจะแจกให้ฟรีๆในเช้านี้ครับคุณผู้ชม 8 โมงเช้า 25 นาทีพักกันแป๊บหนึ่งครับ